แถวนี้เขามีผีมดผีเมงอะไรหรือเปล่าคะ เออขอโทษนะคะ คณะกรรมการใช่ไหมคะ
เจ้า
เออแนะนำตัวด้วยค่ะท่านคณะกรรมการ
ฮะ
แนะนำตัวค่ะชื่ออะไรนะคะ
อันข้าเจ้าลูกตังเหนือมานะเจ้าอู้เมืองได้กับเจ้า
ได้เจ้า
ฮะ
นี่คือท่านคณะกรรมการท่านแรกนะคะแต่แม่จันทรากล่องของย่องยองค่ะ นั่งค่ะอันนี้ที่นั่งกรรมการค่ะ ที่นั่งกรรมการค่ะที่นั่งกรรมการเชิญค่ะเชิญ เชิญค่ะค่ะเชิญเชิญ ค่ะค่ะหันอ่าค่ะ ขอเชิญท่านคณะกรรมการท่านที่สองค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ เฟซบุ๊กนะคะ เอ่ออันนี้มาจากที่เดียวกันใช่ไหมคะขอเชิญแนะนำตัวหน่อยค่ะ
โจครับ
อีกอีกรอบค่ะ
โจครับ
โจนะคะขอปรบมืออาจารย์โจค่ะ ขอเชิญท่านคณะกรรมการท่านที่สามค่ะ คะ
ท่านที่สามยังลงเครื่องอยู่ครับ
เครื่องอะไรคะ
เครื่องร่อนครับ
เวลาจะเล่นอะไรก็เตรียมนะคะ ตอนนี้ท่านคณะกรรมการท่านที่สามมาถึงแล้วนะคะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ เออ เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ ท่านคณะกรรมการคะเอ่อท่านไม่ดูสถานที่เลยเหรอคะนี่มันเป็นงานที่ค่อนข้างจะเป็นพิธีการนะคะ ทำไมถึงแต่งตัวแบบนี้มาเลยคะ
คือ คือผมคิดว่านะครับ คนคนรวยทำอะไรก็ไม่ผิดนะฮะ
ค่ะงั้นขอเชิญคนรวยนั่งกับพื้นไปเลยนะคะ เข้าประกวดหมายเลขหนึ่งค่ะ อ่าเดี๋ยวเอ่อ เออ ค่ะแนะนำตัวเลยนะคะแล้วก็บอกว่าจะร้องเพลงอะไรเชิญค่ะ
จือจือเขินครับ
อะไรนะคะ
อุ้ยเขินครับ
อุ๊ยเขิน กางเกงเขินเหรอคะ คือน้องดึงมันขึ้นเยอะไปไหม นะคะเอาลูกอ๋อพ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 อลูกเดี๋ยวติดเรทเลยนะคะชื่ออะไรคะ
อุ้ยเขิน
ชื่ออะไรนะคะ
อุ้ยเขิน
โอเคค่ะชื่ออุ้ยเขิน จะร้องเพลงอะไรคะ
คิดถึง
คิดถึงคิดถึง ค่ะเชิญเชิญรับชมเลยแล้วกันค่ะ
จ๋า จ๋ากระสาน ป้า กระพาประดับประดาวนะ
คุณคุณร้องแล้วเหรอครับ คือผมอยากจะบอกว่า ตั้งแต่คุณขึ้นมาผมยังฟังชื่อคุณไม่รู้เรื่องเลย ชื่ออะไรนะครับ
ช่วยเขินครับ อุ้ยเขิน
อ่าเชิญเชิญกรรมการท่านต่อไป
อ่าเชิญท่านที่สามเลย
อันนะเจ้า อันที่ชอบนี่ชอบอย่างเดียวนะเจ้า อันใส่สังวานนั่นเนาะ อันถ้าใดหา
นะลากของเขามา
เออ อันชอบนะอันอันคือผ่านกับสังวานเนี่ยเนี่ย เจ้า
ปรบมือค่ะ ต่อไปขอเชิญท่านที่สองเลยนะคะ ค่ะ เชิญค่ะ แนะนำตัวค่ะ
จะเอาเป็น เสียงผู้หญิง เสียงเด็ก
เสียงผู้ชาย
หรือเสียงเซ็กซี่อะค่ะ
อันนี้ต้องถามให้ทางกรรมการเลยค่ะ
เอาเสียงสุดท้ายครับ
เขาชอบเสียงสุดท้ายนะคะเชิญค่ะ
เสียงสุดท้ายสงสัยจะไม่รอดค่ะ แป๊บเดียวอะค่ะ เอาเป็นเสียงปกติแล้วกันนะคะ
ค่ะเอาธรรมดาเถอะลูก
ลองเลยนะคะ เอาเพลงอะไรดีคะ
ร้องเถอะร้องอะไรก็ร้องเถอะ
ฉันมีบางอย่าง อยากจะถา กให้แน่ใจ เรื่องที่เราต่างคนก็ยังค้างคา สิ่งที่สัมผัสได้ด้วยใจในวันนี้ไม่ชัดว่า เธอมีใจให้ฉัน หรือว่ามีให้เขา วันและคืนที่เปลี่ยนผัน ความสัมพันธ์ของเรานั้น มีอะไรแอบแฝงข้างในหรือเปล่า ความรักความเข้าใจที่เกิดในสถานการณ์บางเบา เก็บไว้มานาน และในวันนี้ฉัน
เข้าใจนะเจ้าเนาะ ว่าอันฮ้องออกมาจากอารมณ์เนาะ อันอารมณ์ไหนนี่ก็บ่ฮู้โดยเนาะ เนาะก็ที่จริงแล้วก็สุดยอดตั้งแต่ตอนออกมาแล้วเนาะแล้วก็ยังสามารถเอ่อ present ตัวเก่าว่าจะจะอู้ในภาษาไหนเนาะอันสุดสุดท้ายก็ สรุปว่าอันวันนี้เอาวิญญาณมาตัวนอกนี่เนาะ
เอามาค่ะเอามา
อ๋อเจ้าเจ้าเจ้าไม่ใช่เจ้า
เอ่อวันนี้เห็นห้องเพลงมาก่อนครับ
เรียนค่ะ แต่เรียนไม่จบโดดมาก่อน
แล้ว โรงเรียนนั้นเปิ้นยุบไปแล้วครับ
เรียนตั้งแต่วันแรกที่ดิฉันเข้าเรียนค่ะ
โอ้น่ากะเปิงแล้วครับเป็นกรรมการท่านที่สามนะครับ
ถ้ายังบ่ยุบเตือข้าเจ้าจะเผากว้างเจ้า
ขอ
ผู้มิ่นบ่ได้เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ภาษากลางนะคะ
คุณคุณ
เอาภาษา
คุณ ผมให้คุณแสดงเสียงเซ็กซี่ แต่ที่ผมได้รับฟังนี่มันเป็นเสียงเซ็กเสื่อม แล้วก็คุณโดยทั่วไปแล้วนะ เริ่มแรกเนี่ยเวลาฟังเนี่ยก็มีความสุขดี แต่นานไปนานไปท่าทางมัน มันเริ่มส่อ ถึงความเป็นอยู่ คือคือจะพูดตรงอะนะ อันละเสียง เสียงตอนท้าย
เอ๊ะ ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรค่ะ
เสียงตอนท้ายเพลงเนี่ยมัน
บอกแม่เลย ไม่เป็นไรลูกกรรมการ
เออ
ถ้ากรรมการ
อ่ะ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 
พอแล้วค่ะไม่เป็นไรนะลูกกรรมการ
อ่ะ อ่ะ เสียดายน้ำตาให้ผ่านแล้วกันครับ